ถ้าอยากจะสร้างนวัตกรรมในกองทัพทหารเนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่แปดบรรทัดครึ่ง Podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเช่นคุณนะครับ คุณอยู่กับผมต้องกวีวุฒิเจ้าของ Facebook Page แปดบรรทัดครึ่งครับ ครั้งนี้เป็น อี พี ที่ แปดสิบเจ็ด แล้วนะครับ ที่เรามาพูดคุยกันครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยพูดกันถึงหนังสือชื่อว่า Loonshot นะครับ ก็เป็นหนังสือที่เพิ่งออกใหม่เลยนะฮะ เพิ่งได้มาจากที่อเมริกา เอ่อเป็นเกริ่นนำว่าทำไมถึงชอบหนังสือเรื่องนี้ครับทำไมถึงซื้อหนังสือเรื่องนี้นะครับ ก็ลองไปฟังกันได้ถึงที่มาที่ไปนะฮะ แล้วก็เทคนิค เอ่อของการดูบริษัทที่ประสบความสำเร็จนะฮะ วันนี้เนี่ยจะมาเล่าเพิ่มเติมนะครับ จะมาเล่าถึงส่วนสำคัญสำคัญของหนังสือเล่มนี้ให้ฟังในช่วงแรกๆนะฮะ เอ่อ เริ่มจากสงครามนะฮะ สงคราม จริงๆแล้วเริ่มเล่มนี้เนี่ยเริ่มบทแรกด้วยการพูดถึงสงครามสงครามโลกนะครับ สงครามโลก ช่วงยุคปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ เนี่ย ตอนนั้นเนี่ย ต้องเรียกว่าเยอรมันถือว่าแข็งแรงมากนะครับ ไม่ได้แข็งแรงทางด้าน เอ่อ ที่เขาเป็นนาซีในเรื่องของกองทัพที่มีคนที่แบบฮึกเหิมนะฮะ แต่ว่าแข็งแรงมากทางด้านเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งเอ่อตอนนั้นเนี่ยเยอรมันเนี่ยก็รุกคืบได้ you know เอ่อสามารถที่จะชนะสงครามในประเทศหลายๆแห่งในทวีปยุโรปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กำลังจะบุกขึ้นเกาะอังกฤษนะฮะ ตอนที่บุกขึ้นเกาะอังกฤษเนี่ยที่น่าสนใจก็คือว่าทางอังกฤษเนี่ยก็ เซอร์วินสตันเชอร์ชิลตอนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีอังกฤษเนี่ยก็พูดว่า กลัวนะฮะ เอาจริงก็คือกลัวว่าเออเยอรมันเนี่ยมีเทคโนโลยีที่ที่ล้ำกว่านะครับ แล้วก็ นำทั้งเรือนำทั้งเครื่องบินนะจะไปรบกับประเทศอังกฤษนะครับ ก็สู้กับประเทศอังกฤษอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ก็พบว่าสูสีนะฮะ สูสี แต่ว่าจริงๆแล้วเยอรมันเนี่ยมีอาวุธลับอยู่หนึ่งอย่างครับ คือ เรือฮะ เรือดำน้ำนะครับ เรือดำน้ำที่ชื่อว่าอู เรืออูนะฮะ จริงๆมีหนังพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะฮะ ก็คือเรือดำน้ำที่ อยู่ใต้ อยู่ใต้น้ำนะครับ แล้วก็สามารถจะยิงจรวดมิสไซล์อาวุธต่างๆเนี่ย เข้าไปเพื่อจมเรือของฝ่ายตรงข้ามได้แบบง่ายดายเลยนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย ไม่มีเทคโนโลยีใดนะครับ ในโลกใบนี้ที่สามารถจะค้นหาเรืออูที่อยู่ใต้น้ำได้ ก็นึกภาพเหมือนกับว่าเนี่ย คือยังไงก็ชนะอะฮะ มีเรือของอังกฤษเนี่ยฮะ เรือวิ่ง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 อยู่เนี่ย ก็โดนจมเอาไว้ง่ายเลย เพราะมีเรือใต้น้ำคอยยิงจากใต้น้ำอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ แข่งกันไปแข่งกันมาเนี่ย เขาก็พบว่าจริงๆแล้วที่อังกฤษเนี่ย เอ่อ ยังสู้กับเยอรมันได้เนี่ยเป็นเพราะว่าเขาได้ supply นะฮะได้ supply พวกพลังงานต่างๆเนี่ยน้ำมันต่างๆเนี่ยมาจากทางแถบอเมริกาเพราะอเมริกาขายน้ำมันให้นะครับ เยอรมันก็เลย อยากจะทำให้อังกฤษเนี่ยตายด้วยตัวเองนะครับก็คือแบบล้อมเลยเพราะอังกฤษเนี่ยเป็นเกาะนะฮะเหมือนตัดขาดจากโลกภายนอก อเมริเอ่อทางเยอรมันก็เลยส่งเรืออูครับเรือรบอูเนี่ย ไปที่ทวีปอเมริกานะครับตอนเข้าไปที่อเมริกาเนี่ยอเมริกาก็ยังไม่รู้รู้เรื่องเลยเกี่ยวกับเรืออูเนี่ยนะฮะ เราก็ส่งเรืออูเนี่ยแหละฮะไปจมเรือ tanker ครับ เรือขนน้ำมันมากมายมหาศาลของอเมริกาที่ส่งออกไปให้อังกฤษเนี่ย โดนจมด้วยเรืออูของเยอรมันนะครับ ทำให้ทั้งอเมริกานี่ก็เริ่มกลัวแล้วนะฮะอันนี้อย่างแรกอย่างที่สองก็คือ ประเทศอังกฤษก็โดนค่อยๆโดนตัดขาดจากการมีพลังงานนะครับตอนนั้นก็คือลำบากมากนะครับ จน มาวันหนึ่งนะครับก็มี เครื่องบินลำหนึ่งฮะจากประเทศอเมริกานะครับที่ วิ่งนะฮะ สามารถหย่อนระเบิดเนี่ยโดนเรืออูได้ทุกลำนะฮะซึ่งทางเยอรมันตกใจมากครับว่าทำไมถึงรู้ว่าเรืออูอยู่ตรงไหนนะครับเพราะอยู่ใต้น้ำนะฮะ เครื่องบินของ เอ่อประเทศอเมริกาที่สามารถรู้ว่าเรืออูอยู่ตรงไหนเนี่ย จะมีสิ่งหนึ่งอยู่บนเครื่องบินนะครับและนี่ก็เป็นเทคโนโลยีทำให้ ประเทศสหรัฐเนี่ยชนะชนะสงครามนะสิ่งนั้นคือ เสาอากาศที่ปล่อยคลื่นไมโครเวฟนะหรือเรียกได้ว่าเรดาร์นั่นเองครับ เมื่อก่อนในการการ เอ่อการส่งเรดาร์ออกไปเพื่อจะรู้ว่ามีมีวัตถุอะไรอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างล่างเนี่ยข้างล่างน้ำเนี่ยเป็นเรื่องยากมากนะฮะเพราะว่าถ้าเราพูดถึงเรดาร์ที่เป็นเรดาร์เขาเรียกว่าเรดาร์ความยาวคลื่นที่ที่ยาวเนี่ยความยาวความยาวคลื่นยาวๆเนี่ย ก็คือเหมือนกับเสาอากาศยาวๆนะครับคลื่นพวกนี้เนี่ยมันจะทะลุไปได้ไม่ไกลมากนะครับคือลงไปในน้ำแล้วก็จะไม่มันจะมันก็จะแผ่ซ่านหายไปทำให้ไม่สามารถจะหาอะไรใต้น้ำได้ แต่ว่าสิ่งที่กองทัพสหรัฐอเมริกาสร้างขึ้นมาเนี่ย คือคลื่นไมโครเวฟนะฮะที่ใช้เป็นเรดาร์เนี่ยซึ่งเป็นคลื่นความยาวสั้นนะฮะ สามารถที่จะเอาขึ้นเครื่องบินไปได้สามารถจะเอาขึ้นเรือได้ คือมันสามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายนะฮะเหมือนตู้ไมโครเวฟเนี่ยเห็นไหมฮะมันเป็นคลื่นเล็กๆใช้เสาเล็กๆก็สามารถจะปล่อยคลื่นได้นะครับสิ่งนี้ทำให้เครื่องบิน สามารถจะ เอาเจ้าสิ่งนี้ ขนไปด้วยได้ แล้วก็ ค้นหาสิ่งที่อยู่ใต้น้ำได้ เมื่อเจออย่างนี้ปุ๊บก็สามารถจะทิ้งระเบิดครับลงไปในที่ที่เรืออูอยู่ได้แบบง่ายดายเลยทีเนี้ยกลายเป็นว่าเกมพลิกฮะจากที่เรือเรืออูเป็นคนวิ่งใต้น้ำไล่ล่าเรือต่างๆที่แบบหุ้ยมองเรืออูไม่เห็น ก็กลายเป็นว่าเรืออูเนี่ยแหละฮะที่อยู่ใต้น้ำแล้วก็ เจอกับเครื่องบินนะครับที่สามารถจะทิ้งระเบิดลงมาโดนมันได้นะครับ อันเนี้ยทำให้เรืออูของเยอรมันที่เป็นเทคโนโลยีที่แบบสุดยอดมากเนี่ยกลายเป็นว่าเรืออูเนี่ย พังทลายไปเลยนะฮะการก่อสร้างเรืออูทั้งหลายก็ไม่ไม่เกิดขึ้นอีกเลยเพราะว่า เจอเทคโนโลยีเรดาร์ของประเทศอเมริกาเข้าไปนะครับ คนที่คิดค้นเรื่องเรดาร์เนี่ยแหละฮะคือสิ่งที่น่าสนใจ คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ มีชื่อว่า Vannevar Bush นะฮะ Vannevar Bush จริงๆแล้วเป็นเขาเป็นคณบดีนะครับที่มหาวิทยาลัย เอ็ม ไอ ที นะครับคณะวิศคณะวิศวกรรมนะฮะ ปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นะครับ เขาก็เหมือนกับได้ได้รับเชิญนะครับ ให้เข้าไปอยู่ในกองทัพเพื่อที่จะสร้างสรรค์งานใหม่ๆนะแต่เขารู้จริงๆฮะว่าเขาเข้าไปในกองทัพเนี่ยระบบของกองทัพเนี่ยมัน มันหนาแน่นมากนะครับ แม้ว่าสิ่งที่เขา request ไปอย่างแรกก็คือว่าเขารู้ว่าเขาจะไม่สามารถที่จะทำอะไรให้สำเร็จได้เลย ถ้าเขาไม่อยู่ติดกับประธานาธิบดีฮะ และสิ่งที่เขา request ไปตอนแรกเนี่ยก็ได้รับการตอบรับที่แย่มากก็คือว่าจะบ้าหรือเปล่านะฮะทำไมคนนอกกองทัพถึงจะมาได้ report ตรงกับประธานาธิบดี แต่เขาก็ยืนยันนะครับว่าการจะสร้างอะไรใหม่ๆเนี่ยถ้าถ้าไปอยู่ในระบบของกองทัพเนี่ยนะฮะก็จะมีแต่โดนหัวเราะเยาะเปล่าๆนะซึ่งก็จริงนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตอนแรกที่เขาบอกว่าจะทำเรื่องเรดาร์ในกองทัพเนี่ย เขาขอเงินแค่ ห้าพัน เหรียญนะครับ สหรัฐนะฮะ ยังไม่มีใครให้เลยครับเพราะว่ากองทัพสหรัฐเนี่ยบอกว่า จะบ้าหรือเปล่านะฮะทำแล้ว สองสาม ปีจะได้อะไรนะครับ แต่ว่าเมื่อเขามาอยู่ติดกับประธานาธิบดีเนี่ยก็เหมือนกับอ่ะโอเคมีประธานาธิบดีเป็นเครดิตให้หน่อยนะฮะแล้วเขาก็ตั้งสิ่งที่เรียกว่า Office of Scientific Research and Development นะฮะหรือ โอ เอส อาร์ ดี ขึ้นมานะครับในช่วงสงครามนะครับ และเชื่อไหมฮะว่า โอ เอส อาร์ ดี เนี่ยแหละฮะซึ่งเป็นเบื้องหลังนะครับ เป็นเบื้องหลังของเทคโนโลยีต่างๆ ของประเทศอเมริกาที่สร้างให้ จี ดี พี อเมริกาโตมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ เพราะ โอ เอส อาร์ ดี อันเนี้ยที่ Vannevar Bush ตั้งขึ้นมาเนี่ยแหละครับ ที่มันเป็นที่มาของเทคโนโลยีที่เป็นไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตนะฮะ เครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ที่สแกนตัวคนนะครับ หรือว่าแม้แต่พวก ยาต่างๆ เช่นเพนิซิลลิน หรือว่า chemotherapy ที่แก้โรคมะเร็ง สิ่งเหล่านี้เนี่ยฮะที่ทุกที่ที่วันนี้โลกใช้อยู่เนี่ย มาจาก มาจากสิ่งที่ Vannevar Bush ตั้งขึ้นคือ โอ เอส อาร์ ดี นะครับ คือ Office of Scientific Research and Development ในช่วงสงครามโลกนะครับ แล้วเขาก็ nurture เอาคนเก่งๆเนี่ยมาอยู่ในที่แห่งเนี้ยซึ่งเหมือนเป็นแลบของกองทัพเนี่ย แล้วเขาสร้างงานเหล่านี้ขึ้นมานะครับ ถ้าไปอยู่ในระบบกองทัพเนี่ยตายแน่นอนนะครับ แล้วก็สิ่งนี้เป็นสิ่งที่แฟรงคลินดีรูสเวลล์ซึ่งตอนนั้นเป็นประธานาธิบดีเนี่ยเข้าใจเรื่องนี้มากนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะสร้างสภาพแวดล้อมให้นวัตกรรมเนี่ยเกิดขึ้นได้มากมายในประเทศอเมริกา ก็เกิดจากการบริหารงานของ Vannevar Bush เนี่ยแหละครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟังในรายละเอียดนะฮะมีเรื่องน่าสนใจมากมายนะครับ ฝากกด subscribe แปดบรรทัดครึ่ง podcast แชร์เพื่อนๆร่วมงานด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับแปดบรรทัดครึ่ง podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเช่นคุณนะครับ สวัสดีครับ